รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วัดไชโยวรวิหาร ตำนานสมเด็จพระพุฒาจารย์โต แห่งจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ดินแดนแห่งอารยธรรม และภูมิปัญญาแห่งลุ่มน้ำภาคกลาง ที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์จากการหล่อเลี้ยงด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย ดินแดนที่มีประวัติศาสตร์เรื่องราวจารึกไว้มากมาย วัดไชโยวรวิหารที่มีความสำคัญทางด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงาม วัดไชโยวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมเป็นวัดราษฎร์โบราณที่ประชาชนสร้างขึ้น ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่เริ่มมีความสำคัญในสมัยรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ได้สร้างพระมหาพุทธพิมพ์ ปางสมาธิขนาดใหญ่ ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ ขนาดหน้าตัก 8 วา 7 นิ้ว จากเรื่องราวการสร้างนั้น เมื่อครั้งสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางสมาธิไว้กลางวัด สมัยก่อนเป็นปูนขาวไม่ปิดทอง แต่ครั้งเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาเยือน จึงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์เมื่อปี 2430 ในระหว่างปฏิสังขรณ์ได้เกิดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ฐานรากหลวงพ่อโตหล่นลงมา จึงโปรดเกล้าให้สร้างหลวงพ่อโตขึ้นใหม่ตามแบบหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตร ประตูด้านหน้าหลวงพ่อพระมหาพุทธพิมพ์เป็นศิลปะทวารบาล เป็นบานประตูที่ผสมศิลปะไทยและจีน โดยมีตัวสิงห์ที่บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมของจีน ส่วนด้านหน้าพระมหาพุทธพิมพ์มีพระอุโบสถยื่นออกมา ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถเป็นฝีมือช่างชาวจีน โดยผลงานนั้นได้รับอิทธิพลตะวันตกเข้ามาผสมผสาน แสดงให้เห็นถึงการใช้แสงเงาระยะใกล้ไกล และอาคารสถาปัตยกรรมบอกเล่าเรื่องพุทธประวัติตั้งแต่ต้นจนจบ ประตูหน้าต่างด้านในเขียนเครื่องบูชาแบบจีน ด้านนอกตกแต่งด้วยลวดลายรดน้ำพุ่มเข้าบิน ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาประดิษฐานพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นามเดิมโต หรือที่นิยมเรียกกันว่าสมเด็จโต หรือสมเด็จวัดระฆัง เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 ตำบลท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำ ปีวอก จุลศักราช 1150 นอกจากนั้นทางวัดไชโยยังได้สร้างพระสมเด็จเกศไชโย หรือพระสมเด็จไชโย ที่วงการพระเครื่องรู้จักกัน ด้วยความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของวัดไชโยวรวิหาร เป็นหนึ่งใน3วัดที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างขึ้น ภายในยังมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ จึงเหมาะแก่การท่องเที่ยว และเพื่อเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ให้อยู่คู่ชาวจังหวัดอ่างทองอย่างยั่งยืน